สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะในคลิปของ favorite ของเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขออนุญาตชุดเดิม makeup เดิมนะคะว่าถ่ายวันเดียวกันแต่ว่าอาไปมัดผมมาให้มัน ไม่เหมือนเดิมแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับ favorite ในเดือนนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเซรั่มอันเลอค่านะคะของซวาซูนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Snow White Brightening Serum นะคะ คือตัวนี้มันเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็มันแบบซึมเร็วมากซึมแล้วแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบของความเป็นซุนวาซูอยู่ค่ะ คือมันจะมีความหอมแบบโสมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออคือใช้แล้วผิวแบบเปล่งประกายมาจากภายในมากคือแบบใช้แล้วหน้า bright ขึ้นสว่างกระจ่างใสขึ้นเลยคือแบบดีมากจริงๆค่ะตัวนี้ คือถ้าไม่ใช่ขวดใหญ่เขาก็จะมีเป็นไซส์เล็กกว่านี้ค่ะ สามสิบมิลลิลิตร อันนี้เป็น ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วแบบเหมือนจะมีแบบขายเป็นเซตด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณ สามพัน สี่พัน กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบมีความแพงแต่ว่ามันก็ใช้ดีมากๆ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 จริงๆอะชิ้นต่อมานะคะ อันนี้คือโทนเนอร์ค่ะ ก็คือนี่เลย Kiehl's นะคะ เป็น Calendula Herbal Extract Toner ค่ะ alcohol free ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้ใช้มาประมาณเกือบๆจะเดือนนึงแล้วค่ะ คือมันจะมีกลีบดอกแบบ calendula อยู่ตรงนี้ ดอก calendula ก็คือดอกดาวเรือง ดาวเรืองของฝรั่งเขาเขาเรียกว่า calendula ดูไฮโซไหมคือแบบไม่ใช่ดาวเรืองที่แบบตามสี่แยกไฟแดงบ้านเราอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเด็ดแบบว่าเด็ดมือ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ยังไงอะรักษาพวกแบบอาการอักเสบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเช็ดไปก็แบบช่วยปรับสภาพผิวหน้าของเราอย่างอ่อนโยนให้แบบพร้อมรับการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ ถ้าคนผิวแห้งอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชุ่มชื้น แต่ว่าคืออีฟแบบเป็นคนที่หน้าผิวผสมมาแบบแล้วตอนนี้ร้อนก็คือมันนั่นเอง คือกลิ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสของมันอีฟว่าเหมือนเอาแบบเหมือนเอาน้ำชามาเช็ดหน้า มันจะให้ความแบบสบายๆ แล้วตัวนี้คือไม่แสบหน้าเลยสักนิดเดียว คือปกติอีฟใช้โทนเนอร์มาไม่ว่าจะเคลมว่าแบบ alcohol free หรือว่าอ่อนโยนอะไรก็ตามอีฟก็จะแบบแสบรอบปากอะเออไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าตัวเนี้ยใช้แล้วแบบไม่แสบเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นสิวอะพอใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออสิวมันแบบแห้งเร็วขึ้นด้วยนะ อันต่อมาค่ะคือตัวนี้เลยนะคะ นี่อ่านว่ายี่ห้ออะไร ข่าวไลออนเหรอ ไม่รู้อ่ะ เป็นของเกาหลีนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า where is pore ก็คือ เฮ้ยรูขุมขนไปไหนอะอะไรอย่างนี้ก็คือมันจะช่วยแบบกระชับรูขุมขนของเรานะคะ ในกระปุกนึงเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองอะไรอะสองครีมสองมาร์กอะมาร์กสองอันในกระปุกเดียวเอ้ยพูดอะไรเนี่ย คือชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นเออเป็นมาร์กโคลนสีดำนะคะ แล้วก็มีสครับด้วย คืออันเนี้ยมันก็จะช่วยไงอะขัดสิวเซียนอะเออขัดสิวเซียน แล้วแบบเวลามาร์กลงไปปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าแบบร้อนอะรู้สึกเหมือนเหมือนได้ steam หน้าอะไรอย่างเงี้ยบางอันคือเคลมว่าร้อนแต่ว่าแบบนี่ร้อนแล้วเหรอ นี่ร้อนแล้วเหรอ ออกไปข้างนอกยังร้อนกว่าอีกอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ร้อนนานด้วยนะคะ ไม่ใช่ร้อนแบบสามวิแล้วหาย พอเรามาร์กตัวบนเสร็จใช่ปะแล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะ และทีนี้เนี่ยเราก็จะต่อกันด้วยนี่เลยมาร์กที่ตัวข้างล่างต่อนะคะ ไอตัวว้ายหกหกหก ไอตัวข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นมาร์คที่เป็นแบบเป็นโคลนแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็น Cool Pore Tightening ก็คือจะช่วยแบบกระชับรูขุมขนนั่นเองมันก็จะเป็นมาร์คโคลนสีเทาๆใช่ปะ แล้วก็เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาร์คลงไปนะคะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเย็นอะเย็นแบบ cooling อะแบบอุ้ยเย็นแล้วรู้สึกว่ารูขุมขนแบบกระชับขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนสะอาดนะคะคือสีดำก็มาร์กเอาไว้สักห้านาทีแล้วก็ล้างออกใช่ไหมแล้วก็มามาร์กด้วยสีขาวต่อประมาณห้านาทีนะคะแล้วก็ล้างออกพอทำจบครบกระบวนการทั้งสองอันนี้นะคะจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าแบบหน้าสะอาดขึ้นรูขุมขนสะอาดขึ้นอีว่ามันดีมากเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้อาจจะหาซื้อยากนิดนึงต้องไปซื้อที่เซฟอร่าสาขาสยามนะหรือไม่ก็ถ้าใครไม่สะดวกก็สั่งในเว็บมันจะมีเว็บ Aldia นะคะ ที เอช ดอท อัลเดีย ดอท เค อาร์ อันนั้นก็จะส่งมาไทยเลยนะคะเป็นค่าเงินของไทยด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงนะจ๊ะอันต่อมาค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยจิ๋วมากเลยมันเป็นสครับค่ะยี่ห้อคำน้อยนะคะคำน้อยเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสีผึ้งเขาจะมีสีผึ้งที่เอาไว้เป็นทาปากใช่ปะคือเนี้ยมันจะเป็นสครับน้ำตาลเป็นแบบน้ำตาลจริงๆเลยกินได้ด้วยนะคะกินแล้วอร่อยมาก <laughs> แล้วก็เหมือนจะผสมกับน้ำมันแมคคาเดเมียอะไรสักอย่างนึงที่ช่วยแบบว่าบำรุงริมฝีปากเรานะคะคือตัวเนี้ยใช้แล้วแบบปากที่มันแห้งๆแตกๆลอกๆคือแบบหายเลยอะแล้วก็ขัดแล้วแบบมันได้เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากปากแล้วก็จะมีความแบบอมชมพูมีความระเรื่อแล้วก็แบบ ปากมันดูแบบเต่งตึงอะเอออีฟบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันใช้ดีมากเลยอะอีฟจะใช้แบบว่าวันเว้นวันนะคะพอรู้สึกว่าขัดทุกวันแล้วแบบ เยอะไปอะเออมันเยอะไปนะคะอะไรเยอะไปก็ไม่ดีเนาะต่อมาค่ะอันนี้เลยเป็นของในบูธนะคะที่เปิดถุงบูธไปเมื่อคลิปนู่นๆนะก็อันนี้ค่ะจะเป็น Argan Oil ค่ะ hair serum ก็คือแบบเป็นเซรั่มที่เอาไว้ใช้ใส่ผมหลังจากที่เราสระผมเสร็จอะไรเงี้ยคือนี้ชอบเลยคือมันดีมากอะทุกคนมันดีแบบดีเกินราคาของมันอะเทิดทูนเลยอะคือปกติอีฟใช้ Percy and Reed ใช่ป่ะแต่ว่าน้ำมัน Percy and Reed ก็แบบเฉยๆอะเอออีฟว่าอีฟเฉยๆนะแต่พอใช้ตัวนี้เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะเหมาะกับของถูกคือแบบมันดีมากอะทุกคนมันแบบผมอีฟปกติอะถ้าสระเสร็จแล้วถ้าไดร์แล้วแบบไม่ใส่น้ำมันก็คือจะแบบพินาศมากพังจะยับเยินมากแต่ว่าแต่ว่าพอใส่อันนี้ใช่ป่ะแล้วพอไดร์ปุ๊บอะแล้วแบบผมนุ่มเลยอะแล้วแบบผมมันจะมีความเงางามอะโอ๊ยบอกไม่ถูกแล้วมันก็สามารถแบบใส่ได้ตลอดทั้งวันจะใส่ตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเออก็ไม่ได้ทำให้ผมมันมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละอีกก็ว่ามันดีแล้วมันก็ไม่แพงด้วยอันต่อมาค่ะนี่เลยก็ยังไม่จบกับผมนะคะเพราะว่าเรื่องของผมนี่แบบมันยิ่งใหญ่หลวงสำหรับอีมากคือตัวนี้ได้มาตอนที่ไปถ่ายงานกับ Oriental Princess เมื่อประมาณกลางๆเดือนนะคะแล้วก็แล้วพอได้มาปุ๊บก็ใช้ตลอดเลยมันเป็นแบบ Cuticle Hair Treatment นะคะมันเป็นมาร์คสำหรับผมจริงๆอ่ะเขาให้ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งแต่ว่าเนื่องจากผมอีมันแบบสภาพมันยับเยินยุยี่มากนะคะก็เลยใช้ทุกวันใช้แทนครีมนวดไปเลยและคือผมอีแบบดีขึ้นมากๆมากๆมากๆแบบสามารถใช้หวีสางได้แล้วตอนนี้นะคะแบบว่าปกติอ่ะจะสางไม่ออกเลยแต่พอใช้ตัวนี้แล้วแบบผมสระเสร็จแล้วแบบผมนุ่มลื่นมากแบบดูมีน้ำหนักแบบแลดูสุขภาพดีขึ้นมาทันทีอ่ะดีมากจริงๆทุกคนตัวนี้นะคนที่ผมเสียนี่แบบอีแนะนำเลยอ่ะคือหมดแล้วก็ไปซื้อต่อแน่นอนอันเนี้ยดีมากชอบมากต่อมานะคะมาอยู่ในหมวด makeup เป็นบ้างค่ะนี่เลยค่ะอันแรกค่ะนี่เป็นของ Urban Decay นะคะ Quick Fix ค่ะคือมันเป็นสเปรย์ที่เป็น primer ค่ะคืออันนี้ตอนแรกที่ยังไม่เคยใช้ก็รู้สึกเฉยๆเพราะคิดว่าแบบเอ้ยจะมาเป็น primer ได้ยังไง แต่คือมันเป็นได้ทุกคนอีฟใช้นี้แล้วแบบรู้สึกว่าหน้าหน้ามันยังไงอะมันพร้อมรับการแต่งหน้าได้ดีขึ้น มันชุ่มชื้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นอะไรเงี้ยมันคือเหมือนการใช้ primer ปกติเลย แต่ว่าตัวนี้มันมาในรูปแบบแบบน้ำเป็นสเปรย์อะค่ะ กับอีกตัวหนึ่งอันนี้ที่อีฟ recommend มากๆ อันนี้มันจะเป็น primer ใช่ปะแต่ว่าตัวนี้คือเป็น setting spray ก็คือฉีดหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ อย่างเช่นเอาวันนี้ยังไม่ได้ฉีดตัวนี้ก็เดี๋ยวจะฉีดให้ดู แต่งหน้าเสร็จใช่ไหมแล้วก็ฉีดเป็นตัว X ทีหนึ่งแล้วก็เป็นตัว T อีกทีหนึ่ง เขาบอกฉีดอย่างนี้มันก็จะได้ทั่วหน้านะจ๊ะ โอเค แล้วก็รอให้แห้งแค่นี้เอง คือตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้เมคอัพของเราติดทนนานขึ้น แบบว่ายาวนานแบบตลอดทั้งคืน สิบหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็น oil control ด้วย จริงๆแล้ว Urban Decay เขาจะมีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นแบบ all nighter อันนั้นก็คือจะทำให้เมคอัพแบบติดทนนาน แต่ว่าจะแบบไม่ค่อยได้คุมมันเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ De-Slick คือช่วยคุมมันด้วย แล้วก็ช่วยแบบทำให้เมคอัพติดทนยาวนานขึ้น ก็เหมาะกับคนผิวมันนะคะ คิดว่าผิวแพ้ง่ายน่าใช้ได้ เพราะว่า oil free แล้วก็ paraben free นะคะ ก็ไปลองฉีดๆเล่นๆดูก่อนก็ได้นะคะ มีให้ test ที่ Sephora นะคะ อันต่อมาค่ะนี่เลยเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้แป้งฝุ่นของ Benefit ค่ะ The Professional Agent Zero Shine มันคุมมันทุกคนมันเป็นแป้งฝุ่นคุมมัน แล้วแบบมันพกพาง่ายใช้ง่ายมากนะคะ ก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นกระปุกใช่ปะแล้วก็เทแป้งใส่ฝาปึ๊บเทแป้งใส่ฝาเสร็จแล้วก็ดึงที่ตูดเขาออกมาอีกทีมันก็จะมีแปรงอยู่ตรงนี้ แปรงดีอ่ะไม่ใช่แปรงกิ๊กก๊อกนะคะ เป็นแปรงแบบขนสัตว์อ่ะเออแล้วนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็แบบปัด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 วนๆให้ทั่วหน้าได้เลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราไปข้างนอกเนี่ยก็ไม่ต้องพกแปรงแล้ว คือชอบ packaging ของ Benefit มากแบบมันน่ารักแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงอ่ะ แล้วแป้งตัวนี้ใช้แล้วแบบเห็นความแตกต่างจริงว่าแบบเออคุมมันได้ดีมากๆ แล้วก็ราคาแบบไม่ได้สูงเวอร์จนเกินไปอะไรเงี้ยประมาณพันต้นๆอ่ะ ก็ถือว่าเป็นแป้งที่แบบราคาคุณภาพอะไรแบบไปด้วยกันได้แบบมีความคุ้มค่า และอันนี้ก็แบบปัดทับเติมระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบด้วยนะจ๊ะ คือแบบดีอะดีมากๆเลยชอบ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 อันนี้ต่อมาค่ะนี่เลยอันนี้แบบไม่ชอบก็คงไม่ได้ปะคือต้องชอบอะมันน่ารักมาก อันนี้คือ Cute Press นะคะ Beauty and the Beast เป็นแบบ palette ที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าแบบว่าจะอันไหนดีก็ก็เลยทั้งสองอันเลยแล้วกัน แล้วแบบมันน่ารักมากอะอีไม่อยากทิ้งกล่องอีเลยเก็บไว้ในกล่องนะคะ อันนี้สีนี้มันก็จะเป็นโทนแบบพีชพีชหน่อย เป็นแบบน้ำตาลพีชพีชปัดแก้มแบบเป็นโทนชมพูโทนพีชนะคะ จะอ่ะประมาณนี้ ไปไหนก็แบบเออตลับเดียวได้เลยตาแก้มนะคะ แต่ว่าพกปากไปด้วยนะ เพราะไม่มีปาก สีนี้นะคะก็จะเป็นแบบโทนทองเออ สีทองน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีแบบชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นส้มเลยจะจะไม่ค่อยพีชเท่าไหร่แล้วจะส้มนะคะ อันนี้ก็สวยโทนนี้ก็เป็นโทนที่แบบเออสามารถแต่งได้ทุกวันนะ จะแบบไม่ไม่ได้หวานเท่าอันเมื่อกี้ คือคุณภาพของสีแล้วก็อะไรต่างๆนี่แบบดีเลยนะคะ สามารถแต่งแบบจริงๆแต่งไปออกงานนี่ยังได้เลยอะ่ะ ก็ถือว่าเป็น palette ที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็น่ารักราคาไม่แพงแบบเป็นลิขสิทธิ์ Beauty and the Beast อะไรเงี้ยต่อมาค่ะ อันนี้แปรงแต่งหน้าของ It Cosmetics นะคะ It Cosmetics เป็นเป็นแบรนด์เครื่องสำอางจากอเมริกานะคะ ซึ่งเขาจะเหมาะกับคนที่แบบเป็นสิวผิวแบบผิวแดงๆที่แบบนึกออกปะคนเป็นสิวแล้วแบบเฮ้อแดงๆเนี่ยคือเครื่องสำอางเขาจะเหมาะกับการปกปิดอะไรแบบนั้นมากนะคะ แล้วก็จะช่วยแบบไม่ทำให้เราเป็นสิวเพิ่มขึ้นด้วย แล้วคือเขาก็จะมีแบบลายพวกแปรงอะไรต่างๆเงี้ยแล้วแบบ โอ้แปรงแต่งหน้าดีมากทุกคนขนแบบอู้ละมุนีมากนุ่มมากลูกขาแบบ โอ๊ยดีอะดีมากแบบปัดแป้งแบบไม่มีการบาดหน้าอะไรใดๆเลยแบบ ดีมากแบบมันเข้าตามนี้ตามนี้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ย รักมาก ส่วนนี้เป็นแปรงปัดแก้มนะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นมันจะมีคำว่า it อยู่ข้างในตรงเนี้ย แก้มอันนี้ก็คือใช้แปรงนี้ปัดแล้วแบบสีนัวมากนวลมากแบบสามารถจิกจิกพวก blush on อะไรเงี้ยได้ดีมากนะคะ ไฮไลท์ก็ใช้อันนี้ปัดกัน ดีอะชอบมากเลยอะขนก็นุ่ม และสุดท้ายนะคะก็คือเป็นลิปของซูเปอร์มานั่นเอง อันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่ของเขาค่ะ เป็น Velvet Mousse นะคะ ซึ่งลิปของเขามันจะเป็นเนื้อมูสค่ะทุกคน จะไม่ใช่แบบ matte แห้งผากอะไรแล้ว นี่วันนี้ก็ทานี้อยู่นะคะ เบอร์ เอ็ม เอส ศูนย์ สี่ เป็นเบอร์ที่ชอบมาก สวยมากๆเลยทุกคนแบบมันสามารถเข้ากับได้ทุกการแต่งหน้าเลย เอ็นนี่พูดอะไร เข้าได้กับการแต่งหน้าทุกลุคเลย คือสีเขาจะเป็นแบบแดงๆอมน้ำตาล ไม่ใช่สีเป็นเออสีอะไรไม่รู้อยู่ตรงกลางระหว่างสีแดงกับสีน้ำตาลก็จะเป็นสีนี้นะคะ แต่ว่าปอกลิปมันอาจจะแบบลอกง่ายไปหน่อยนะ หรือว่ามืออีกสกปรกมากไม่รู้ก็เลยแบบ แต่ใช้ดีค่ะ เนื้อลิปแล้วก็อะไรเงี้ยดีมากแบบกินข้าวก็ก็หลุดนะก็มีเติมบ้างแต่คือมันไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออสบายปากกว่ารุ่นลิป matte ของเขาอะนั่นแหละก็ชอบสีนี้มากเลยทาบ่อยมากทาเกือบทุกวันเลยอะสีเนี้ยหมดแล้วนะคะสำหรับ favorite ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรใช้แล้วชอบนะคะก็สามารถแชร์กันได้นะแบบคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะเพราะอ่านคอมเมนต์ทุกอันเนาะก็ไปพูดคุยกันได้ค่ะทั้งใน Facebook นะคะ Instagram ค่ะแล้วก็ Twitter นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
설렘을 주의해. 너희 아는 오빠들 가장 친한 친구도 너에게 손을 못 대게 나는 눈에 꽉 힘주고 네가 손을 잡을 때는 나는 우주로 가. 별을 따올 테니 기다려 이곳에 딱.